โซเฟีย ถ้าวันที่ยี่สิบเก้ามีนาหกเก้าถ้าหนูว่าง มางานพ่อปีหน้าที่วัดนี้พ่อให้มาลัยเธอเลยหมื่นหนึ่ง
งานอย่างงานคอยวัด
งานวัด เขาให้ตายไม่ใช่ไหม พ่อให้เลยหนึ่งหมื่นถ้ามา โอเค
โอเค
ถ้าวงสองว่างนะ
ถ้าวงสองว่างนะ
งานการ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพง และ เอฟ ซี โซเฟียเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ จับตามองเด็กคนนี้ไว้ให้ดีนะครับ ศิลปินหน้าฝรั่งคนนี้เลยครับ ท่านจับตามองให้ดีๆนะนะครับ บอกได้เลยนะปังแน่อนาคตนะครับ เด็กคนนี้ดังแน่นอน ตอนนี้น้องยังเด็กนะครับ น้องยังเด็กเนาะอายุเท่าไหร่สิบสามปีใช่ไหม นะครับสิบสาม สิบสองย่างสิบสามหรือสิบสี่นี่แหละ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่มสองนะครับมสองหรือมหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่มสอง นะครับ เด็กคนนี้ฉายแววตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ แม่พวงนี่พาไป สมัครร้องเพลงตามสถานที่ต่างๆเนาะรายการทีวีต่างๆนะครับซุปเปอร์จิ๋วนะครับ เด็กคนนี้ผมเห็นตั้งแต่เล็กๆ ตอนยังอนุบาลอยู่เลยนะนะครับ แม่พวงพาไปออกรายการทางทีวีนี่แหละครับ ตอนนั้นยังเด็กเล็กมากเลยน้องโซเฟียร้องเพลงยังเด็กเลย รายการซุปเปอร์จิ๋วน่าจะเป็นนี่รายการนี้เลยครับ และหลายๆ รายการเลยทางทีวีนะครับ ที่น้องไปร่วมรายการโชว์ทางทีวีนะหลายๆเวทีเลยนะครับ จนกระทั่งบอสโจ ได้พบนะครับ กลายมาเป็นโซเฟียเพชรบ้านแพงนะครับ เด็กคนนี้มีแววฉายแววมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ น้องมีความชื่นชอบในการร้องเพลงเนาะ ชื่นชอบในการร้องเพลง ร้องรำทำเพลงมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ผมว่านะ อนาคตนางเอกหมอลำหน้าฝรั่งคนแรกของเมืองไทยที่ปังที่สุดดังที่สุดก็คือเด็กคนนี้แหละครับ โซเฟียเพชรบ้านแพงคนนี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านท่านจับตามองเด็กคนนี้ไว้ให้ดีนะครับ นับวันยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ เสียงน้องก็เพราะเพียงแต่ว่าตอนนี้เสียงน้องยังไม่เต็มนะครับเป็นเสียงเด็กนะเป็นเสียงร้องของเด็ก แต่ว่าเพราะ แต่ถ้าหากน้องโตเป็นสาวเต็มที่นะครับอายุสิบแปดปีบริบูรณ์ สาวสะพรั่งนะครับ พลังเสียงมันจะเต็มนะครับ ตอนนั้นแหละ ปรากฏชัดเลยนะครับ ซุปเปอร์สตาร์ดวงใหม่นะครับ ดาวรุ่งมาแรงเด็กคนนี้เลยครับน่าจับตามองที่สุดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ตำแหน่งนี้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับ ถ้าหากน้องโซเฟีย เดินสายนางงามนะครับฉายแววตั้งแต่เล็กๆนะครับน้องฉายแววมาตั้งแต่เด็กๆปัจจุบันนี้น้องยิ่งโตยิ่งสวยนะครับเด่นชัดเลยนะครับฉายแววเด่น งามสง่านะครับตอนนี้น้องยังเด็กแต่น้องฉายแววสวยไม่แน่นะครับ วันหน้าถ้าน้องเดินสายนางงามจะมีตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ เป็นของโซเฟียแน่นอนเลยนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนาะน้องก็ได้รับรางวัลการันตีความสวยนะครับมาสองรางวัลเนาะ เทพธิดาขวัญข้าวจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็มิสแกรนด์ ยโสธรเนาะยุวชนนะครับรางวัลการันตีความสวยของน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงนะครับ ด้วยความที่ว่าน้องรักนะชื่นชอบในการร้องรำทำเพลงนะครับประกอบกับ หน้าตาน้องจิ้มลิ้มเด็กๆหน้าตาฝรั่งเนาะ จึงทำให้เป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้คนที่ได้พบเห็นได้เจอเจอนะครับ จึงทำให้น้องโซเฟียเพชรบ้านแพง เป็นที่ชื่นชอบเป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไป จนบอสโจได้พบได้เจอนะครับก็กลายมาเป็น โซเฟียเพชรบ้านแพงเนาะ นะครับ ประกอบกับน้องมีไอดอลเป็นของตนเองเนาะพี่อุ๋งเพชรบ้านแพงซึ่งเป็นไอดอลของ น้องโซเฟียนะครับพี่อุ๋งก็เคยไปให้กำลังใจในรายการซุปเปอร์จิ๋วหรือว่าซุปเปอร์เทนนี่แหละครับที่น้องโซเฟียถึงกับร้องเลยร้องไห้เลยนะครับพี่อุ๋งไปกอดเนาะ ที่ไปเซอร์ไพรส์น้องโซเฟียนะครับขณะที่น้องโซเฟียร้องเพลงของพี่อุ๋งอิงเนาะพี่อุ๋งอิงก็ออกมาเซอร์ไพรส์นะครับทำให้น้องโซเฟียนี่ร้องน้ำตาแตกเลยนะครับท่านผู้ชมที่เห็นรายการวันนั้นก็รู้สึก ชื่นชมเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับเด็กน้อยคนนี้นะครับผมว่าผู้บริหารองค์กรนะครับ ก็เห็นแววน้องโซเฟียนะครับ มองเห็นเพชรเม็ดงาม เม็ดนี้นะครับอนาคตนี่โด่งดังแน่นอนนางเอกหมอลำหน้าฝรั่งคนแรกของเมืองไทยโซเฟียเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ทุกๆท่านจับตามองนะครับ เชื่อหรือไม่ เด็กคนนี้นะครับ ปังแน่นอนนะครับ ดาวรุ่งกำลังมาแรงเนาะตอนนี้น้องเด็กยังเด็กมากๆนะครับรอโอกาสรอให้น้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวนะครับ แล้วจะเห็นจริงไหมนะครับ
เสียงต่อบาใจกับแฟนผู้ใดสีส้มตา อยากเด้และอยากมาเห็นหน้า คนคอยคนอาอยากเห็นหนุ่มตากลม แววแต่เสียงไอสีซอฝากลม น้องแววแต่เสียงไอสีซอฝากลมอยากพออยากพมละคือสิเป็นบุญตาคนไทยทากะลงบนเวทีคนไทยทากะลงบนเวทีคือดังยายมือนี่ก็ต่อไอสมมาเหมือนกับว่าเดี๋ยวนะทั้งนั้นยังว่าเป็นผู้ลงตัวทางแม่น ฟังไรบ้านก็คือกันนอพีฟังไรบ้านก็คือกันนอพีน้องคนสองที่ก็ซอไอายบ่ได้มีหันตั้งใจเปลี่ยนให้หันยานว่าเป็นอันอื่นตัวกัน ใจ อ่อนอี อ่อนตาอ่อนซอนอ่อนอีอ่อนอี กับสายนายหาวแค่พี่ กับสายนายหาวแค่พี่จังแม่นไอสีว่าดีแต่น้อง ซอเอ้ยน้องลงคนเสียเจ้า อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละน้องเอาคนสีมาเป็นเคยพอ เอาคนสีมาเป็นเคยพอมาไว้อ่อนอ่อนสีซอ น้อง เสียงสะอ้อนยามน้องยังดังเสียงสะอ้อนยามน้องยังดังก็เป็นบาคำยามอายบ่สีตอนไหนพี่สีทรงต่ำลงตอนไหนพี่สีทรงต่ำลงส่งหัวใจคนเราส่งเราเสีย ส่ง สอง น้องเสียงซึ้งน้องเสียงซึ้ง ขอบคุณค่ะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์ ร่วมกับค่าย